สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ ผมก็จะมาลงเรือดาบเนาะ ทีมก็เป็นทีมฟรีทีมดาบที่จะใช้กันเนี่ยเนาะ แต่ทีมของผมเนี่ยมันจะ ที่จะมาบอกวันนี้ก็คือว่า มีเพื่อนๆหลายๆคนนะมาบอกว่า เล่นเรือดาบไม่ผ่านเพราะว่า ทีมมันไม่ max นะอุซบไม่ max มีฮอกไม่ max อะไรเงี้ยครับ ผมก็จะมาแสดงมาเล่นให้ดูว่าการที่แบบตัวละครเหล่านี้ ไม่ได้ max มันก็สามารถผ่านเรือดาบได้นะครับ เราเริ่มจาก wave 11 เลยนะก็เจอเอสก่อนเนาะ ก็แรกๆก็ไม่มีอะไรเนาะเราก็เก็บ turn ตีไปตาม turn เรื่อยๆนะครับ เลเวลตัวละครเดี๋ยวผมจะให้ดูทีหลังเนาะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู ด่านต่อมา wave 12 ก็เป็นบาร์กี้เนาะ อันนี้ก็เก็บลูกน้องก่อนเนาะเรียงตาม turn ไปนะ ที่สุดท้ายแล้วจะโดนบาร์กี้ตี1ทีนะครับ ถ้ามีเนื้อแล้วก็เก็บเนื้อทุกก้อนอยู่แล้วนะครับ มาด่านคุโระนะครับ มาด่านของครีกนะก็ เริ่มตีจากเจ้ากิงมาเลยนะครับ จากอารองนะเราก็ใช้ค้อนอุซบก่อนแล้วก็เริ่มตี จากอารองไปนะครับ ซบเราเต็ม15เลยเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็เก็บ turn ทั้งหมดที่ควรจะได้นะ ดีรอบนี้ผมโดนตีเยอะเนาะผมก็เลยคิดว่า จะพยายามเก็บเนื้อให้ได้มากที่สุดด้วยเนาะเพราะว่าไม่งั้น เราอาจจะมีปัญหาในช่วงหลังได้นะครับ โอเคก็ผ่านไปนะครับ มาเป็นด่าน Baroque Works ก็ มาตรงนี้ ถ้าใครที่มีฮอก level max 2ตัวก็ ให้ใช้ท่าของมีฮอกไป2ตัวเลยนะครับ แต่ว่าผมจะแกล้งทำเป็นว่าเรา max ตัวเดียวเนาะก็จะใช้มีฮอกตัวที่ max ไป1ตัวนะครับ อีกตัวเราจะเก็บไว้นะครับ ใช้อารองที่ Miss Golden Week นะครับ หลังจากนั้นก็ ใช้ Mr. Tree ยืดกันโจมตีไปอีก1 turn ตี Miss Golden Week ก่อนนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย Mr. Five เจ้าขี้มูกระเบิด โอเค แล้วก็ตามมาด้วย Mr. Tree ตามด้วยเจ๊มะนาวเป็นคนสุดท้ายนะครับ จะเป็นสโมเกอร์นะ รอบนี้พอดีลูกแก้วผมมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ จะพยายาม ตีให้ตายภายใน turn ที่เขาให้ โอเคสำเร็จครับ ก็ ผ่านไป wave 18 นะ ก็จะเป็นด่านของ เจ้ามังกรรุ้งนะครับ ตรงนี้ ทีนี้ถ้าเพื่อนคนไหนที่เลือดมาตรงสโมเกอร์เยอะๆนะ ก็ แล้วเผอิญตีสโมเกอร์ไม่ตายภายใน turn ที่กำหนดนะ ก็พยายามก็ดูลูกแก้ว ถ้าเกิดว่า ลูกแก้วมันแย่มากเงี้ยครับ เราก็ ต้องยอมให้สโมเกอร์ตีไปทีหนึ่ง นะครับ ให้เขาตีไปทีหนึ่ง แล้วก็แต่ตอนที่สโมเกอร์ตีเนี่ยต้องให้มั่นใจว่าสโมเกอร์ไม่ได้ทรุดนะ เพราะว่าถ้าสโมเกอร์ทรุดเนี่ยเขาจะ ล็อกโซ่กัปตันและเพื่อนกัปตันเรา3 turn เนาะ ถ้าโดนเนี่ยเราก็จะเหนื่อยนะครับ มาถึงตรงนี้ก็ ตี เจ้ามังกร รุ้งเนาะ ก็ตีให้ตายตาม turn ที่เขากำหนด นะครับ ก็ น่าจะประมาณ6 turn เนาะ แล้วก็เหลือปูไว้1ตัวนะ ผมก็จะ เก็บ turn กับปูตัวนี้แหละ เป้าหมายของผมก็คือ เลือดเนาะเลือดของเราเนี่ยครับ ต้อง มากกว่า 2,001 เนาะ ก่อนผ่านฉากนี้นะครับก็คือดองกับปูได้เต็มที่ แต่ว่า ห้ามไม่ให้เลือดลดเหลือ 2,001 สังเกตดูผมก็จะ เก็บพวก ลูกแก้วอะเนาะเอาให้มันตรงให้มากสุดไว้ด้วยนะครับ แล้วเป้าหมายอย่างนึงก็คืออุซบเนาะตรงเนี้ยต้อง อยู่ที่เลข7นะครับ แล้วเราก็จะผ่านไป เวฟนี้นะครับก็ใช้ Mr. Tree อีกครั้งนะครับ แล้วก็ใช้ มีฮอกที่เราดองไว้เนาะ2ตัวเลย แล้วเราก็ เริ่มตีที่อุซบก่อนนะ ตรงนี้ควรจะ perfect chain นะ แล้วก็ โอเคเริ่มเลย เทิร์นต่อมาก็ ตีเก็บต่อไปเนาะ ก็ตีเรียงไป โอเค ไม่ต้องสนใจเรื่องการ กินเนื้ออะไรแล้วทั้งนั้นเนาะก็ตีดิบอย่างเดียวนะครับ แต่อย่าให้ลูฟี่ตายก่อนเลขหนึ่งนะถ้าตายก่อนนี่ ลำบากเลยนะครับเพราะว่า อุซบก็จะดอง turn ไม่ทันนะครับ โอเคครับ ก็มาถึงบอสแล้วเนาะมีฮอก โอเค เลือดเราเหลือแหล่เลยนะมีฮอกตีก่อนก็ตี 2,000 กับ 2,000 เป๊ะเนาะ ก็ เรามี 8,600 ก็สบายๆ อย่างนี้แล้วก็ ใช้ skill ที่เรามีทั้งหมดเนาะใช้ค้อนตีไป ลองนี่บางคนไม่มีก็ไม่ต้องใช้เนาะถ้าใครลองเลเวลสูงๆกดใส่โซโลตรงด่าน19เมื่อกี้ก็ได้นะครับ โอเคก็เรียบร้อยนะครับ ก็ สังเกตดูครับผมใช้ท่าไม้ตายมีฮอกไป ตัวหนึ่งครั้งหนึ่งอีกตัวหนึ่ง2ครั้งนะฉะนั้นเรามีมีฮอก max เพียงตัวเดียวก็ชนะได้นะครับอุซบก็เลเวล skill level 1ก็ผ่านได้นะครับ ขอบคุณไนเมดเนาะเพื่อนผมเองเนาะช่วยให้ผ่านทางนี้นะเดี๋ยวมาดู เลเวลของเรากันเนี่ยครับเลเวลของตัวละครเนาะ อุซบนี่เวล20นะเวล skill ก็ เนี่ยเลเวล1เลยนะครับ ตัวอื่นก็ max หมดแต่ว่าอย่างพวกเมโป้นี่มันใช้คนเดียวอยู่แล้วเนาะ นี่ถ้าดองอุซบทันเจ้ามิสเตอร์ทรีก็ต้องทันอยู่แล้วลองผมเลเวล1เลยนะครับ โอเคก็พอเป็นไอเดียเนาะฉะนั้น อย่างที่บอกแหละครับก็มันผ่านได้นะครับถ้าพยายามเนาะถ้าเล่นไม่ผ่านก็เล่นซ้ำๆเนาะเราตั้งใจเดี๋ยวมันก็ผ่านเองนะว่าเรือดาบนี่สำคัญมากจริงๆนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ